สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
มาสวนจ้าเอาผักมาสวน
อย่ามาปักที่สวนมีปักหลายๆอย่างเนี่ยคนไทยอะ โอ้
มีผักอะไรบ้าง
มะเขือเทศฝรั่ง มะเขือคนไทย พริกพริกคนไทย พริกเยอรมันด้วย
เอาเบี้ยผักมาสวนจ้ะ เอามาไว้สวนให้มัน ถูกแดดถูกลมให้เขาแข็งแรงอ่ะจ้ะ
ถูกต้องนะครับไอ้ผักเป็นแข็งแรงนิดเดียวตอนได้ปลูก
อืม มีต้นมะเขือเทศ แล้วก็บักพริก
มะเขือพริก
มะเขือเปราะ
อันนี้ มะเขือเทศฝรั่ง
ใช่ มะเขือเทศ รู้แล้วนะมะเขือเทศของฝรั่งอ่ะ รู้แล้ว ต้องย้ำ
มีมีลูกเล็กๆลูกอันใหญ่ เอาเป็นเท่ากัน
มะเขือเทศค็อกเทลบักซิดาจ้ะ มะเขือเทศบักซิดา
บักซิดายาวอลบักซิดา
มะเขือเทศบักซิดามะเขือเทศไข่มะเขือเทศหน่วยใหญ่ๆอ่ะจ้ะ จ้ะมาสวนจ้ะเอาผักมาสวนจ้ะ แม่นว่าจะมาปลูกสลัดน้ำจ้ะเขาจะได้ปลูกมาดู
โอ้โหระพามีด้วยลืมแล้วพูด
มีโหระพาพร้อมจ้ะ
โหระ
นี่จ้ะ เบี้ยพริกเบี้ยบักเขือ แหวนปลูกอยู่บ้านนั่นแหละจ้ะแหวนหอบมาสวนจ้ะ นี่จ้ะมะเขือเทศ แล้วก็โหระพาโหระพาต้นน้อยๆเองจ้ะ
<laughs> ต้นหน่อยหน่อยอะ
โหระพาต้นน้อยๆเองจ้ะ ฝั่งนี้ก็มีคือกันจ้ะฝั่งนี้ก็บักพริกคือกันจ้ะ บักพริกพริกไทยเฮาแหละจ้ะพริกเผ็ดเลยจ้ะ อันนี้กับมะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศกับ
มะเขือเทศ
พริกสีฟ้าต้นหนึ่งจ้ะพริกสีฟ้ามัน
<laughs> มีลูกแล้ว
ก็มะเขือเทศมันเริ่มออกดอกอะจ้ะนี่จ้ะไม่ดอกละ นี่ พริกสีฟ้าไม่ดอกแล้วอันนี้กับมะเขือเทศไม่ดอกอะจ้ะ
ทุกคน คนไทยเป็นวันนี้ใจดี ซื้อฝรั่งกินพิซซ่า
คนไทยใจดีให้ฝรั่งกินพิซซ่าสันวะ ซื้อพิซซ่าให้ฝรั่งกินที่สวนจ้ะ อันปลาทูน่ากับสับปะรดจ้ะหนาปลาทูน่าหนาสับปะรดจ้ะง่ายๆจ้ะ ให้ฝรั่งกินข้าวก่อนลงมือเฮ็ดงานนะจ้ะ
<laughs> ไอ้ฝรั่งกินก่อน ตอนที่หลังฝรั่งทำนั่งมีเห็ดนั่งเยอะ
มีแรงเฮ็ดงานนะ
เนี่ยว่าคนไทย ว้าวทุกคนเฮียลูกชิ้นใหญ่ อ่า อืมอืมอืม
แต่บ่
แซ่บแซ่บ อ่า ฝรั่งกินอิ่มก่อน ทำมีเห็ดทำดังเยอะ ทำยาตัดไม้ ทำเที่ยว ปลูกผัก ในทำนั่งหลายหลายอย่าง
หมดแล้ว วันนี้ปลูกสลัดก่อนจ้ะ
<laughs>
ปลูกสลัดกับ โคราบีจ้ะโคราบี
Kohlrabi, jawohl.
กับอัน โรสนโครน
นี่
นี่ไม่แมน
รถ รถคูล
รสโคนจ้ะรสโคน อันผักกาดหัวสีแดงๆอ่ะจ้ะ ผักกาดขาวยังไปเอาแป้งผักกาดขาวจะไปเอาสวนแม่ยาจ้ะแม่ยาปลูกเพื่ออะไรจ้ะ
อ่าทุกๆเอาลืมเร็วมีคำบนด้วย
อืม เดี๋ยวฝรั่งเติมพลังก่อน เติมพลังที่พุงก่อน
<laughs> มานี่กินด้วย
ไม่อยาก ให้ฝรั่งกินคนเดียว
อ่า นี่ปลูกแล้วสลัด นัมเบอร์หนึ่ง
<laughs>
นี่ นัมเบอร์สองฮ่าฮ่าฮ่า
ต้นที่สอง
อันที่สอง นี่ปลูกแล้วหกต้น
<laughs> สลัดนี่หกต้น
แต่มีอีกสลัดเอ็กซ์ตร้า
ปลูกอันนี้อีกหกต้น
มารู้ชื่ออะไรนี่
นี่จ้ะ
Grüner Eichblattsalat.
ปลูกอันนี้แหละ ปลูกอัน
นี่มาออกแล้วเดี๋ยวนี้ เมียปลูกหนึ่งอัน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 
หนึ่งต้นหนึ่งต้น
หนึ่งต้นหนึ่งต้น สัก เสร็จแล้ว นี่อีกสี่อัน
โอ้ลมเย็นสบาย
อู้ลมเย็น
สบายสบายมีลม
โอ้เมียเก่งขนาดนี้
<laughs> สิดา มันนี่มาปลูกสลัด
ปลูกสลัดอันเดียววันนี้ทุกคน
ไม่รู้ปลูกอะไรอีกไม่รู้ดูก่อน แต่ว่าปลูกสลัดก่อน เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว หนึ่งแถวหนึ่งแถว
ก็แถวยาวแบบนี้อ่ะ
Ja. ทุกคนวันนี้ปลูกคนไทย โคลราบีกับ รถโคล หัวเด้งๆ
กะหล่ำปีสีแดง
กะหล่ำปลีสีแดง
เออกะหล่ำปีสีขาวยังไม่ได้ปลูก
ยังไม่มี
ยังไม่มี สีแดงก่อน วันนี้แหวนจะลงโคลาบีน้ำจ้ะ ลงสลัดแล้ววันนี้เราเสียอันนี้ค่ะสิลงโคลาบีจ้ะ ปลูกโคลาบีปลูกโคลาบี
โคลราบี jawohl คนไทย
อากาศดีจ้ะ ลมพัดวอยวอยไม่แดดจ้ะ นับก่อนครบไหม พอไหมมีสิบสองอันนี้มีสิบสองต้น
คนไทยปลูกแบบนี้ ทุกคนอากาศดีดี ลมมีลม ไม่เป็นร้อนสบายสบาย
ลมเย็นๆสบายสบายปลูกผัก
ลมเย็นเย็นนะ อย่าปลูกผักปลูกผักหนึ่งอัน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 หนึ่งยาวยาวยาวสิบสองอัน คนไทย ปลูกอะไรอีก
ปลูกผักกาดขาวจ้า
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวบ้านเฮาไหมจ้า
นี่ผักกาดขาวเล็กๆเล็กๆเล็กๆเล็ก
ผักขาวคนไทย ผักขาวมาจากเมืองไทย มาจากบ้านเราอะจ้ะ
โอ้เมียอันนี้ใช้เวลาปลูก
เบี้ยกำลังสวย เบี้ยกำลังงาม กำลังปลูกงามอืม
สวยแล้วอะ นี่กับปลูกแล้วลงครึ่งแถว ครึ่งแถวผักกาดขาว
กาดขาว
ดีดี ได้ได้กินผัก
ไม่ต้องซื้อสลัดอีกเนาะ
อย่า เปิดปิดด้วยครับบนทุกคน มาให้นกกิน
ปิดไว้เนาะไม่ให้นกจิกใบมัน
อย่า
ปิดไว้พร้อมจะไม่ให้นกจิกใบจ้ะ นกจิกใบเราใบมันแหว่ง ผักก็สวยเนาะ
Ja, เดี๋ยวนี้ผักสวยแต่นกมา sofort.
นกมากินนะ
Jawohl.
ทุกคน ดูคนไทยปลูกผักกาด นั่งสบายสบาย เย็นเย็นไม่มีแดด
ปลูกผักกาดปลูกผักกาด
ปลูกผักกาดผักกาดขาว <laughs> ที่นู่นปลูกเต็มแล้วแต่มาที่นี่แทน
ปลูกผักกาดขาว ปลูกผักกาดขาว
อย่าปลูกผักกาดขาวอย่าบอกคนนี่ปลูกอีก
มีเบี้ยผักกาดขาวหลายหลาย
อย่า
มันไม่รู้จะปลูกที่ไหน ไม่มีที่ปลูกแล้ว
<laughs> มันมีที่ปลูกแล้วอะ แต่ปลูกที่นี่ทั่วทั่ว ทั่วทั่วคนไทย
ไม่มีที่ให้ปลูกแล้วเนี่ย นั่นปลูกใกล้ๆกัน
นี่ก็ไว้ที่
ปลูกใกล้ๆกันเต็มไปหมดแล้ว
อย่าปลูกที่
ไม่มีที่จะปลูกแล้ว
เยอะเกินนะ
เยอะเกินฝรั่ง เยอะจริงกันเนี่ย
เป็นแบบนี้เป็นแบบไหน
เออ
ใครอยากกินก็ปลูก ไม่อยากกินไม่ปลูก
โอ้ยฝรั่งอยากกินไหมล่ะ
อย่าให้เชา
เห็นไหมทำไมฝรั่งไม่ปลูก
ผมทำดิน
เบอร์ผมทำดินวาซาน
ฝรั่งทำดิน
ทำดินให้คนไทยปลูกใช่ปะ
เนี่ย
คนไทยปลูกสวยใช่ปะ
ฝรั่งปลูกทุกอย่างสวย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเปิดแล้ว
<laughs>
ยังอีกคนไทย
สิดาเหนื่อยไหม
บอ
บออิ่มแล้วสิ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเลยไม่เหนื่อย <laughs>
ใส่เต้นแถว
กัดดีอยู่สวนจ้ะไม่ยากกันอยู่สวนเทิงกันจ้ะ ให้ล้างขุดดินปุ๋ยออก
ไปแล้วปุ๋ยที่ผมเก็บนาน
ใส่แปลงผักอะจ้ะ
นี่ทุกคนไปแล้วปุ๋ย
<laughs> เออฮ้อนแดด <laughs> แดด แดดกับแดดลมหนาวจ้ะฝนกับสิลิ้นลิ้นที่จะฝนติดตกแล้วฝรั่ง
ลิ้นลิ้น
ฝนจะตกไหมอ่ะ
เออไว้สักไร ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบแปดสิบเนาะ
นี่เจ็ดมาออกเจ็ดหายแล้วเจ็ดมาออกเจ็ดหายแล้ว
เป็นปลูกผักกาดละจ้ะปลูกปลูกผักกาดขาวบ้านเฮาจ้ะปลูกผักกาดขาวปลูกสลัด แล้วก็ ปลูกโคลาบี้จ้ะ
อะไรอีก
แล้วก็ปลูกไอ้ ผักกาดแดง
<laughs>
ผักกาดหัวสีแดงอะจ้ะ
und
วันนี้ปลูกหลายอย่าง วันนี้ปลูกหลายอย่างจ้ะแล้วผักกาดขาว พริกขนาดลงจ้ะพริกว่าสิลงอีกสองสามมือจังลงพริกอะจ้ะ เหตุงานฝรั่งกันเร็วเดี๋ยวไม่ได้กินข้าว
อิ่มแล้วสู้อะไร
อิ่มแล้วว่าสันว่าเสียใจอิ่มแล้วสันว่า
<laughs>
หัวเราะหัวเราะลุงนี้ไม่ซื้อพิซซ่าให้กินหรอก ถ้าอิ่มแล้วไม่ทำงาน ให้มันเอาดินออกจ้ะเอาดินออกใส่แปลงให้จ้ะ มาจะปลูกพริกอะจ้ะ อ๋อ เอฟ ซี เพิ่นว่าแม่ย่ามาสวนจังใดเนาะจ้ะ แม่ย่าเพิ่นย่างมาสวนจ้ะตอนตอนมาเนี่ยเพิ่นสิมาเองจ้ะ ตอนกลับบ้านนำกันเพิ่นก็สินั่งรถกลับนำกันจ้ะ เพราะยามมื้อเช้านี่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมาจักโมงอะจ้ะบางเทื่อเพิ่นไปวัดก่อนยามมื้อเช้า ประมาณเที่ยง หรือว่าบ่ายโมงเพิ่นจังมาสวนจังซี่แหมจ้ะเพิ่นเลยสิย่างมาเองเพิ่นว่า แล้วยามมื้อแลงก็จังกลับบ้านพร้อมกันนะจ้ะ แต่บ้านแม่ย่าจากบ้านแม่ย่ามาสวนบ่ไกลจ้ะแต่ว่าจากบ้านแหวนมาสวนไกลกว่าบ้านแม่ย่าน่ะจ้ะ เพิ่นก็ต้องย่างมาเองอะจ้ะยามมื้อเช้าตอนเพิ่นมาจ้ะแต่ขากลับเฮากลับนำกันตลอดนะจ้ะ แม่ย่าเพิ่นขับรถบ่เป็นดอกจ้ะจักรยานก็ขับบ่เป็นจ้ะเพิ่นย้าน
ทุกคน คนไทยเสร็จปุ๋ย ที่แถว แล้วก็ปลูกอีกประกาศ ปักษดา
เหนื่อย
ฝรั่งพักก่อน เหนื่อยแก่เหนื่อย
อย่า เหนื่อยก็พัก
เนี่ยว่าคนไทย
ฝรั่งเหนื่อยฝรั่งก็พัก
ถูกต้องนะครับฝรั่งพักก่อน
เนี่ย
แต่คนไทยทำงาน
ใช้ใส่ปุ๋ยผักก่อน
ใส่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยจะปลูกผัก
ปลูกผักกาดขาวเหรอ
ปลูกผักกาดขาว ทำไม
<laughs>
ฝรั่งเหนื่อยฝรั่งก็ไปพักไป
อย่าไปกินน้ำก่อนทุกคน
ไปพักไป
ทุกคน คนไทยใส่ปุ๋ย ที่ฮิปกันไหน
ใส่ ถัง
ติดถัง โอ้ไปเร็วไปเร็วคนไทยไปเร็ว ไปไหนคนไทยไปไหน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 
งาน
ไปที่นู่น ไปเฮ็ดนาน